เว้านิทานสู้พ่อสู้แม่สู้พี่สู้น้องลง ก่อนสิลงก่อนสิยาวก่อนสิเตยก่อนสิเปลี่ยนสลับซับเพลงไอ้หมอลำเพลินพิศเสียงใสเอานิทานเรื่องพระเวสสันดรก่อนแม่เดือนมีนาเป็นเดือนสี่ เดือนแห่ง การสร้างน้ำทำบุญพระเวสสันดร พระเวสสันดรท่านเมียท่านลูกท่านสร้าง หลังจากท่านสร้างแล้วแล้ว บ้านเมืองลุ่มหลวง แห่งแรง ให้หน้าตากาแห่งแรงไปเบิดหมูเห็ดเป็ดไก่กระต่ายแม่ใหญ่ ก็เลยถึงเนรเทศหนีออกจากเมืองจากวังบัดนี้เอาตอนพระเวสถึงเนรเทศหนีจากเมืองจากวังก็ได้แม่เด้อเลี้ยงเล่าสิเป็นจังไหนเรื่องเล่าพระเวสสันดร มหาพระเวสสันดรชาดกฟังเทศมหาชาติผู้ใดฟังเทศ เบิด13กันในมือเดียวสิไปพ่อภาษีอริยเมตไตร <laughs> สิได้ขึ้นสวรรค์สั้นฟ้าสิได้เกิดได้ยกภาษีเด้อแม่เด้ออ้าวฟังกันที่สองหิมพานต์ นี่ละพวมพวกละตะโมดองละแม่นซ้ำเดียสหกรนอตาเอาละนอสัทธาสัทธาว่ากันฉันนั้นบริหันมาเบาฟังละตะบันมายาบัลมายาบัลมายาพวกนั้นเดือเศร้าไทยละพี่น้องพี่น้องฟังมันบอนตื่นดึกมาเดี่ยวเดินตรงนิรเทนเข้าด้านเหลียวพระเวทจากบ้านจากบ้านเอาไปข้างพระบาทีพระองค์ออกแม่นจากดีแม่นจังเดมาเขาสู่บ้านพอละจะลดยังเดินตีนเท้าเด้อโรงเข้าไปเล่าเดินตามไตนวลเอ่ยนางมาตีลั่นแต่บาดีภัยยังไปที่กันหนาเด้อละแม่นนอไทยนอไทยพร้อมพำชาลีแม่มาทีไปรับพำเบราแก้วเลยเห็นแนวนอแม่นน้ำไอ้สลังไปตามเพนสัมมาลสันสวดสอนสารอนการพงไปสันมันองทำไมเทียมไตตามหลังเดี๋ยวมึงดื้อดังเปียรงดังดังเปียรงหลังดังเปียลงหลังเนยบาเธอเท่าพระเวทนั่นละก็มองดูน้ำดูหน้าภาษากาเป็นบุมบุมเดือแม่ทั้งสองนอแก้วกันหน้าเพียวเพียวโดมฟังเสียงเตกเดือแม่นตุ้ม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 ในป่าเสือสางน้อยก็คังพื้มพำพื้นพำตาตุนนุ่นดินเจ้ามาเบ้เบยเม่นกระลิงและละมันแลนมาเทียนเดือแม่นมือใหม่อะไรบางปีปัญญาดงมันมีแต่ยากับป่าใบเขียวเดี๋ยวเข้าไปเด้อแม่นในดงในดงป่าไผ่ได้ดาวเฮาละมาเดินเด้อแม่นไปนาพันละนาไหลซ้ำเทศน้ำก็ได้โอ้ยไปนาบอนสีเดินเดิน พอหรือยังพอหรือยัง ท่านยังไม่พอแต่หมอลำเหนื่อยแล้ว <laughs> โอ้ยมีตาขอเอาขอเอา ครับ <laughs> เอาเพลงยังก่อนแม่ โอ้ฝนเดือนหก โอฮะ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 โอ โอฮะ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 โอ เอาซ้ำนี่ก่อนแม่ให้จบนิทานเรื่องนี้ก่อน <laughs> โอ้ยตายซะเนาะถึงดาซะเนาะ พระเวสสันดร เดินดงซ่อนเราเข้ามา ในป่าวงกฏหลงทางบัดนี้แม่ใหญ่ขีลี่แม่มาที่สองกันหาชาลีกับไปนำบัดนี้จังว่าเดือกเดือกมาพระเวทหักงาไม่ต้นสูงมาปูนางแม่ใหญ่เอ้ย ได้ครับได้ครับ จังมาเดือกเดือกมาพระเวทหักโกนไม้ต้นตำมาปูนอนเดือกเข้ามาคนคน เอาหัวซ่อนเข้าก็ยาผางข้าวพื้นกะบ่มี เสียงสองกันอาชาลีให้อยู่ในไพ่น้อง แอว วิสันดอนจีนอดบานกะเลยเว้า แล้วว่าก่อนสำก่อนแล้ว ให้เจ้าเป็นนางมาที่เด้อผมสิเป็นเวสสันดร หลังจากท่านสร้างแล้วซื้อแน่บ่ซื้อสร้างผมแน่บ่แต่ว่าวรสัตว์บ่มีสร้างขายดอกมิตาแบ่ขาย <laughs> เอ้ยดีใจอยู่แบ่มาอยู่ทางพี่ แต่ข่อยเลี้ยงกระจอยก็คนเลี้ยงนี่ละมาอยู่พี่ละอ้วนอ่องป่อง มาล่ำดูจะว่าล่อขายแบ่เพิ่นได้เพิ่นจะขาวย่ำได้ก็บ่หัว บัดนี้ จังว่าเดือกเดือกมาพระเวียนหักงาไม้ต้นสูงมาปูนางแม่ใหญ่เอ้ยจังว่าเดือกเดือกมาพระเวียนหักงาไม้ต้นต่ำมาปูนอนเดือกเข้ามาค้อนค้อนโนซ่อนเข้าก่อยอาผางข้าวพื้นกะบ่มี เสียงกนาชาลีให้อยู่ในไพ่น้องแอววีสันดอนจีนอดบานกะเลยเว้า แม่นข่าวจ้าวดีน้อง น้อย แล้วว่ายัง ลงล่างบัพพตังพยังวาลนตนโต รุโคอันว่าต้นไม่บัพพโตเขาน้อยใหญ่ในป่าลันยา กันนิกาและดอกเกตอยู่ตามเขตผู้ผาสักกุณานวานกแขกเต่าอยู่ตามเราตามผาพันละนาบ่ขาดฝนย่อยหยาดห้วยหำ เพราะอลหกรรมในป่าไม้มีไม้ใหญ่ลูกหนามีตูมกากามโกกมีไม้โกกเด้อไม้แหนมีไม้แค้นและไม้ตำเบกมีไม้แปลกตากวางมีไม้กวางและไม้ปากข้างอยู่ตามวางดงดอนวุฒกรในเรามีไข่เน่านมโนขึ้นตามผู้เดียงเรียบรอบอยู่ตามหอมผู้ผาคณะไม้หามอดเลียนตามขอผลทางอืดน้อ มีมาโปงมาปางลมได้เย็นลมนอละแบนพันตองขันใบต่อบาดาเงยยี่ยาวยี่ยาวยี่ยาวพระเวทยกจางใหญ่จะเรียเข้าป่าไกลเร็วจะยกจางใหญ่เข้าไฟวงกุดมีทั้งงอทั้งงดงอกงำเป็นงำสักพันสันพันจดมองไปเปลี่ยนบุงสามพันสันไก่แก่บะเที่ยวเขาจองดึงมีถึงมืดดึงตึงพึ่งเพือดเขาเขียวมาที่เดียวหลังคืนกับพงยืนน้อยนยัง นั่งคานิ่งใจโอในมาโนจนสีแปรฟังสีไหลเทียดแหล่ไปพร้อมมาที่หอมนั่นเหี่ยวตอมซ้ำก็แล้ว ตั้งใจฟังแต่น้อแม่ยาบุษดีเนาะ มันนี่สีแหล่เนี่ยบัดนี้แม่แต่กัดเบ้าเลี้ยงแหล่เนี่ยคงสีสูมาล่ำผู้ยิ่งบ่ได้เพราะว่ามองแหล่แล้วหลายก็ผู้ชาย เอาละมาบัดนี้ผมสีพันละนาแล มาที่ร่างเดินป่าซ้ำก็เหลียวพระได้ดอนลาถึงอุ้มลูกเที่ยวบ้าน นางลาใจเศร้าเก่าพระไทยจมกว่าสิบ่มเขตบ้านนางสถานแล้วเมื่อยลาย ว้าวน้อง โอ้ยแม่เอาเงินมาแถมสมพานแล้ว ว้าวน้องบ่ท่านตายสั่งมาโตเรองอยู่กลางไผ่ตอนบดีนอบ่เคยจรจากห้องบ่เคยต้องละภูมินำอุ้มลูกตามผัวแก้วตีนนางพง หลากสนน้องถึงยองแยงหลอดบ่มไม่ถึงไผ่ดีกภูมินำถึงหิวเขาและอยากน้ำนี่ระเทียนกลางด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 งไปตามองค์พระสามีปีพระองค์สีทรงแขน โอมาทีเสียนาถกัลยา ได้เดินตามพระสดา กลางป่าพนาภัย แสน เสียใจ และเสียอกมี วิหกโนกาบารมกอมนอกกลาง ภัยนั่งอาได้คิดถึงบ้านทรมานถึงจุมบุกระทมเกียดาวพุทโธนี่ยังบ่ไหวจังว่าไปเด้ออ้ายเวสสันดรได้เดินก่อนนางสิอุ้มลูกน้อยไปตามไทย เย พระองค์ เย พระองค์ โอ้ โอ้ เอาบัดนี้เปลี่ยนให้บอลำผู้ยิ่งล่ำจักน้อยบัดนี้แม่เอาหันนี้พวกเราตะเว้าซ้ำนี่เดินโด่งด่านปามป่าดำดาเตียงเนื้อดาวอ่างแม่นยามผู้นำมองจะประจอยยังทางไปในเพจะปะคู่ขึ้นดวงคอยเมียเธอดอยดวงดาวเดินเดี่ยวด่านดุงหลักกระบุงมาดแบงแย่งไม่โมคณาขึ้นนั่นเดียวดไปโค้งปามว่าแล้วจะว่าเพลงสามหากจำเป็นควันน้ำมาเพลงชุ่มไม่ได้แม่ดอกอะไรหอมนิ่มหอมนวลดอกอะไรหอมนิ่มหอมนวลกลิ่นมันมาเชชบะกวนใจของฉันโลกชาติเทาวันสวยงามอดามตามองดูสังกุณนาสอนใส่สอสแวงเอกฟูมาได้สอนใส่เชยชมยำละบารมมันตองมันนอมไตเอาดีมันนอมไตอีลีนั่นแม่นดอกอียังนั่นละแม่นดอกสร้างนาวดิดได้กระดวนดมกุ้มนาได้กุ้มนาได้ยังต้อยตำโตมาละโตตำตีนมาละตีนตำโตตำตะบะตีนตอกมาละสองตีนตะบะถอยตะบะตีนแตกเบ้าสำดีภาษากรนอรุ่งจุนก่อนหลังเราผู้ฟังมันเยินเดินไปเรามาหากว่าละสอนต่อเอาละนอนที่ตาฟังบันบอนเดินเศร้าเถาะเมื่อยวะ